ครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดี FC บ่าวเดียแล้วก็ FC มาดามหน่อยนะฮะตอนนี้ บ่าวเดียสั่งเสากับเหล็กมาเพิ่มแล้วครับเพื่อที่จะทำต่อโรงรถนะครับผมเมื่อวานก็ ขุดหลุม4หลุมทั้งหมดนะครับหลุมลึกประมาณ1 เมตรนะ ตอนนี้ก็เสากำลังมาลง ตอนนี้ก็ฝนตก <laughs> ฝนตกนะครับบริเวณที่บ่าวเดียจะทำ คือด้านข้างนี้นะฮะ นี่จะต่อ ออกมาอย่างนี้นะครับเป็น โรงจอดรถนะครับผม แล้วก็ ของเหล่านี้ก็จะขนออกนะฮะ นี่หลุม1หลุม2หลุม3หลุมแล้วก็4หลุมตรงนู้นนะครับ ขุดหลุมไว้แล้วก็บ่าวเดียเทเขาเรียกว่าอะไรเทตีนหลุมเทปูนนะครับลงไปลึกสูงประมาณ10 เซนนะครับ นะ ก็ เทไว้แล้วแต่ตอนนี้กลัวน้ำมันเต็มหลุมนะครับก็เลย เอาคลุมไว้ก่อน <laughs> ฝนตกนะครับตอนนี้ฝนตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนะครับ นะ ก็เหล็กลงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ เหล็กทั้งหมดครบแล้วนะครับแล้วก็ จะต่อออกมาใส่เหล็กออกมานะครับผม จะไปสุดบริเวณเขตหน้าดินนะครับ ทีนี้ บ่าวเดียจะเอาเอียงมาแบบนี้นะครับเอียงมาแบบนี้ บ่าวเดียก็ต้องใส่รางน้ำฝนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันเซาะลงนา นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใส่รางน้ำฝนแล้วก็เดี๋ยวหาที่ ให้น้ำฝนลงไปอีก <laughs> นะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้ก็ ลงเสาแล้วนะครับ น้ำฝนคิดว่าไม่ได้ยาก บ่าวเดียจะให้มันเอียงมาทางนี้ เอียงมาทางหน้าบ้านแล้วก็จะต่อ อาจจะต่อไปลงบ่อพักนู่นเลยก็ได้เพราะว่าบ่าวเดียก่อบ่อพักไว้แล้วตรงนั้น หรือถ้าไม่เอาลงบ่อพักก็อาจจะปล่อยไว้ข้างในนี่เลยมันก็จะไหลไปนู่นนะครับไหลไปลงบ่อพักตรงนู้นบ่อพักน้อย บ่อพักน้อยแล้วมันก็จะทะลุออกลงบ่อพักใหญ่นะครับ ตอนนี้ ทีมช่างก็ได้ กำลัง เกาะนะครับเกาะสายพานเพื่อที่จะยกเสา นะฮะตอนนี้ก็กำลังเอาลงแล้ว เนี่ยเรียบร้อยนะครับ ลงง่ายๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าฝนตก <laughs> จริงๆแล้ววางแผนไว้วันนี้คือต้องเสร็จนะครับวันเดียว ทีนี้ติดฝน นะครับฝนตกซึ่งบรรยากาศตอนนี้ครึ้มมากเลย คาดว่าน่าจะทั้งวัน <laughs> นะครับน่าจะทั้งวันนะวันนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวบ่าวเดียจ่ายบิลก่อนแล้วกันนะครับน่าจะประมาณ 6-7 พัน ทั้งเสาแล้วก็ทั้งเหล็กนะครับ ไม่เกินนี่แหละ 5,000 5-6,000 คิดว่านะ อ่ะโอเค นะครับผม เดี๋ยวตั้งเสาเสร็จแล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ